ห้า เหตุผลการออกกำลังกายดีต่อสุขภาพใจ ก่อนจะไปฟังคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น ร่างกายจะหลั่งสารที่เรียกว่าเอนโดรฟิน ที่มีฤทธิ์ในการระงับความเจ็บปวด และลดโอกาสเสี่ยงในการเกิดภาวะซึมเศร้าได้ สอง ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล สามารถหันเหความสนใจไปจากความคิดทางลบ รวมถึงเพิ่มความยืดหยุ่นและความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ สาม ช่วยเพิ่ม self-esteem จะให้ผลในระยะยาวนั่นก็คือมีรูปร่างที่กระชับแข็งแรงมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ สี่ การออกกำลังกายช่วยให้คุณภาพของการนอนหลับดีขึ้นนะคะ จะส่งผลต่อกระบวนการทำงานของสมองแล้วก็ร่างกาย ห้า ช่วยเพิ่มความสามารถด้านการคิด การออกกำลังกายนะคะ จะส่งผลให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งช่วยให้ความสามารถด้านการคิด สมาธิ และทักษะในการแก้ไขปัญหาดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายกันด้วยค่ะ วันนี้เล็กต้องขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะ